สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาต้มนะคะ ต้ม กระดูกเนื้อค่ะทุกคนกระดูกเนื้อวัวนะคะ ทุกคนคะก็จะเป็นมีทั้ง กระดูกใหญ่นะคะซี่โครงบ้างเล็กน้อยนะคะ รวมถึงตับด้วยนะคะเนาะหลายๆส่วนรวมๆกันค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาต้มนะคะแล้วก็จะปรุงรสให้แซ่บนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราจะไปล้างเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่หม้อนะคะ เติมน้ำใส่ต้มก่อนค่ะทุกคนคะ หลังจากที่เรา ไปสับกระดูกของเขานะคะ เป็นชิ้นที่พอเหมาะพอประมาณที่เราชอบแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาล้างนะคะ แล้วก็ใส่ลงหม้อเลยค่ะ ก็ต้องขออภัยสำหรับบางท่านที่ไม่กินเนื้อวัวด้วยนะคะทุกคน มีทั้งขี้ริ้วด้วยนะคะทุกคนคะ ประมาณนี้นะคะ และจากนั้นนะคะเราก็จะไปเติมน้ำกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ มากน้อยก็ตามแต่ใจเราเลยนะคะ แต่แม่น้องจะต้มไว้นานนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่น้ำเยอะค่ะทุกคนคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ รวมถึงนะคะ ข่าค่ะทุกคนค่ะ ข่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าอ่อนข่าแก่นะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ขุดมาแล้วล้างทำความสะอาดนะคะ จะใช้เป็นวิธีการทุบหรือหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ ทุกคนใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไฟเรานะคะ ที่ติดเตาถ่านไว้นะคะ ว่าติดแล้วหรือยังนะคะ ก็นำไปต้มได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เตาของเรานะคะ ไฟติดรอแล้วจ้า เนี่ยค่ะ ก็ใส่ต้มไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวแม่น้องจะเติมเกลือลงไปค่ะ เติมเกลือลงไปจ้า ประมาณนี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็ต้มไว้เลยค่ะทุกคนคะ ต้มไว้จนเดือดนะคะ จนเราคิดว่าเขา เริ่มเปื่อยนะคะ หรือว่าตามความชอบของเรานะคะ แล้วเราก็ค่อยมาปรุงกันนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมานานพอสมควรค่ะทุกคน นานเลยนะคะ เพราะว่าเราเติมไฟไปอีกรอบนึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูต้มเนื้อของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างแล้วนี่ค่ะทุกคนคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมาปรุงกันนะคะ ทุกคนคะ ประมาณนี้จ้า นี่ขนาดเราใส่แค่เกลือลงไปนะคะ ทุกคน อ่า หอมนะคะ หอมนะคะ แล้วก็อาจจะกลิ่นจากตะไคร้แล้วก็ข่าด้วยเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอมาปรุงกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราต้มมานานแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เป็น ยอดผักโม่งนะคะ ยอดโม่งนะคะเนาะ บางท่านอาจจะเรียกส้มโมง ส้มโม่งนะคะ ทุกคนนะ ใส่ลงไปจ้า นี่ค่ะ เราก็ใส่ใบ ผักโม่งนะคะ ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตำพริกกระเทียมนะคะ เพื่อที่จะใส่ไปด้วยนะคะ ตำเลยจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นผงปรุงรสแล้วก็ชูรสลงไปค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็ใส่ไปเลยจ้า
Move.
นี่นะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปจ้า
I got you. You here, but here
เพิ่มความอร่อยนะคะ ตอนนี้พริกเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระเทียมค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้พริกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ใส่เป็น เอ่อ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า เติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยค่ะทุกคน เพิ่มความหอมจากน้ำปลาสักหน่อยเนาะ จากนั้นนะคะ ใบโหระพางามๆจากสวนของเรานะคะ ก็ใส่ลงไปจ้า เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ลงไปจ้ะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็มาจากสวนเราเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปจ้า นี่ค่ะ ต้นหอมจ้า เนี่ยค่ะทุกคน ได้แบบนี้แล้วโอ้โหนะคะ หอมมากน่าทานมากค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ ต้มแซ่บของเรานะคะ หรือว่าต้มกระดูกกระดูกเนื้อของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สามารถตักชิมได้แล้วค่ะ หรือว่าตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยจ้า เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะต้มแซ่บของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นเป็นต้มยำก็ได้นะคะ เรียกหลายแบบหลายอย่างนะคะ แล้วแต่ความสะดวกความถนัดของแต่ละท่านจะเรียกเลยเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะปรุงเพิ่มด้วยพริกป่นนะคะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนเชิญแซ่บด้วยกันจ้ามาค่ะ ต้มแซ่บต้มแซ่บแซ่บหลายเด้อ